อ๋อพับอย่างนี้ มีแผล มีแผล เป่าเองได้ไหมคะ มีก้าเป่าให้มีญ่าหน่อย
แพ้ยังคะ
ขอบคุณหรือยังคะขอบคุณมีก้าหรือยังคะ มีญ่าคะ มีญ่าขอบคุณมีก้าหรือยังคะ ขอบคุณมีก้าหรือยังเอ้ยมีญ่าขอบคุณมีก้าหรือยังคะ ขอบคุณค่ะโอ้โห ขอบคุณมีก้าแล้วต้องกอดมีก้าด้วยนะคะ กอดมีก้าหรือยังคะกอดมีก้าหรือยังคะ โอ้ยมีก้าลงไปนอนละ มีก้าลงไปนอนละ โอ้ยมีญ่าจะสไลด์ไปจุ๊บมีก้าแล้วเหรอ โอ้ มีก้าไปแล้ว มีญ่าเอาหัวลงไปเลยเหรอคะ เอาหัวลงไปอย่างนี้เหรอคะ แล้วมีก้าเอาหัวลงไปด้วยป่ะคะ มีก้าสไลด์เอียงเอียงแบบนี้โอ้โห big hug กันหรือยังมีก้ามีญ่า big hug กันหรือยัง
Big hug กันก่อนนอนหน่อยแล้วมา big hug กันก่อนนอนหน่อยแล้วโอ้โห
เอามีก้า big hug มีญ่าหน่อยเร็ว
Big hug
เอา big hug เอา
เอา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 
โอ้ย big hug เบาๆเอามีญ่า big hug มีก้าหน่อย โอ้ย big hug big hug big hug
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ่ะหมุนด้วยค่ะขับรถด้วยค่ะแควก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 เลยค่ะ โอ้โหหมุนเลี้ยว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  โอ้โหโอ้โห
ยังไงนะคะ
ไปอัง
อ้าวสองคน bye bye พี่เกี้ยวหน่อยเลย bye bye
โป๊โป๊ time อีกแล้ว
อ้าว เอาถอดเสื้อทำไมครับเนี่ย
โป๊โป๊ time อีกแล้ว นี่
เดี๋ยว แล้วถอดกันทำไมครับเนี่ย
โป๊โป๊ time